สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
อืม สบายดีมองบอลให้เพิ่นเอาน้องเด้อพี่น้องเด้อ ให้เอาออโต้พี่น้องมื้อนี้คิวบ่าวเต้ไปเด้อมื้อนี้พี่น้อง อ้นอยู่เฮือนเอาลูกพี่น้อง บ่าวเต้เพิ่นไป ทำบุญกับหมู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หมู่บ่าวเต้น่ะเพิ่นสิแล่นไผผ้าเข้าวัดพี่น้องเอ้ย แล่นไผผ้าเข้าวัดเลยไปเอา ไปเฮ็ดเวียกซอยหมู่หั้นแหละไปเอาอันเสาไฟแล้วก็ไปเอาอัน ดึงพื้นดึงไฟเข้าวัดหั้นแหละพี่น้องไปทำบุญกับหมู่เด้อพี่น้องเด้อไปซอยบ่แม่นว่าไปเฮ็ดเวียกไปอั่น แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าสิเอาเงินก็เอาแต่ว่าบ่เต้บ่เพิ่นบ่เอาเนาะ เพิ่นสิไปซอยเพิ่นสิไปซอยเอาบุญเพิ่นว่า เอาน้องแม่ก็เฮ็ดกับข้าวพี่น้องอ้นสิแกงซี้นหมูใส่ผักกาดเด้อพี่น้องเด้ออ้นซื้อผักกาดมากินกับ ก้อยกับลาบมื้อนั้นมันก็ยังอยู่เนาะ ก็เลยสิมาแกงแต่มันสิเปื่อยทิ่มละล้าพี่น้องแกงใส่ซี้นหมูกินพี่น้องอือ เฒ่าออโต้ก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิอาบน้ำอาบในให้เด้อพี่น้องเอ้ยออโต้ก็ได้ หนาวแรงมันสวยแล้วสิสิอาบให้เพิ่นพี่น้อง ข้าวน้ำก็กินแล้วเรียบร้อยแล้วออโต้กับพี่น้อง ยังแต่อ้นกับน้องบอลยังเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย อือหม้อเฮาก็พดคักปานหยังพี่น้องเอ้ย ควันแนมหยังก็บ่เห็นเลยพี่น้องเนาะ ผักเฮาพี่น้อง สิแกงผักกาดตดแล้วก็มีผักชีนำพี่น้องเอ้ย เฮาบ่เอามาแกงมันก็สิเปื่อยหั้นนะ ก็เลยมาเฮ็ดแกงเอาพี่น้องเสียดายผัก เบิ่งพี่น้องกกมะกรูดเฮาก็ <laughs> กำลังแตกพี่น้องเอ้ย ต้นนั้นก็กำลังแตกอยู่ค่ะ อันนั้นกกหมากกกหมากอันนั้นพี่น้องเอ้ย กกหมากหมากอ่าอิหยังหมากนาวกกหมากนาว เอ้ย กำลังใหญ่ ไปตู่เฮากับพี่น้องอ้นหวานเด้อพี่น้องเด้อ อ้นหวานพอได้เก็บพอได้เก็บกินอันนี้นะนี่ เก็บไปใส่นะก็พี่น้อง ต้นนี้ตายเนาะไปตู่พี่น้อง เก็บไปใส่แกงก็พี่น้อง เอาผักลงเลยพี่น้องเด้อ ทางตู้ก็ลงเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วเรียบร้อยพี่น้องแกงเอาแกงอันนี้เฮากะ สดร้อนๆพี่น้องเอ้ยคือสิมีเหือมีแฮง มามา
สบายดีป่ะลุง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ กินแกง แกงหมู เฮ้ยมันอยากกินน้ำมันบ่เอาน้ำบีบน้ำเหรอ มันจกให้
แต่มีกระเพาะอย่างที่มันมดหรอก
บ่เฮ็ดลูกอุ้ยอุ้ยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด เปียกมันละซอง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ ฮ่าสมัครฮ่า เฮ็ดเฮ็ดมา เอ้าจอกนี่มัน แกงบ่มีข้าวเบื่อพี่น้อง
จอกน้ำใช่ไหม
อืม มันเลยอยากน้ำมาก นี่ปากเนาะ
จะกิน ปนกับข้าวเมาใช่ไหม ข้าวกำ
ข้าวกำ
ข้าวเมามันจะเป็นขี้
อือฮึ เออเออ อืออืออือ อืมรู้จักเลย รู้จักแบบ อืม
ก็มีแต่น้ำมัน
ตัดเครื่องมันก็สามชั้นเลย หมูอะ
น้ำแท้
ชิ้นมันก็มีลูกอ่ะ นี่ชิ้นมัน มันเป็นชิ้นติดน้ำมันติดหนังลูกอ่ะ สามชั้นลูก บ่อยากบ่ บ่อยากบ่วะ
อืม
หึ จะบ่อยากบ่แม่ถามน่ะ
ว้าว
อ่ะโต๊ะ โต๊ะพอป้อนข้าวแล้วก็ไปพี่น้อง
แล้วก็จะกินน้ำมันมัน เราบ่อยากก็จะกินได้น้ำมัน
โต๊ะ
เฮ้ย
ไป เออมากินข้าวมาละ มา มาแต่เสด็จมาแต่ผมบอก
มาแต่มหาชัย
เมื่อมหาไซมาแต่มหาไซ ใช้หลับตะขับ
จะทำยังบ่มา
เอ้า
เขาว่ามามื้ออื่นติเขา เมื่อมื้อคืนนี่เมื่อเอาบักโช
ฮะ
เมื่อเอาไอ้โช
เออมาเอาบักโซกบ่
อืมเอาเมื่อบ้าน
เออ มามากินข้าวนี่มาเดี๋ยวตั้งอะมาแม่ กินข้าวน้ำเอื้อยนี่มา น้องเมียบ่ตะถ้ำพี่น้องเลย เดี๋ยวเอาไป มาได้ตั้งเอาออกตรงเครื่องมานั่งกินข้าวน้ำเอื้อยนี่มาแม่ แกงก็ดีก็ดีเห็ดแกงนี่แล้ว มาจกหาลูก
อืม
เวลากินข้าวค่ะแม่บอกเจ้าลายเถื่อ หนึ่งตักนะเหี่ยย่อยลูกเลย สองตัวครับ สองโต๊ะ บอกตาถ้ำมามาเมื่อวานนี่ มาแวะเอาเครื่องเอาสังไห้ มาผากไว้เมื่อวานนี่พี่น้องเลย ผากไว้แล้วก็เมื่อมาหาไส้ เมื่อละปัดว่าได้กินข้าวแล้วสิโทรหาแม่จีดว่าได้ใด พากันเฮ็ดได้ใด ไปหาเงินคือว่าพากันมาแล้ว เออ
อืม อืม คำใหญ่
หึ
มากินคำใหญ่บ่ได้
แม่บอกเจ้าหลายเทื่อแล้วคอยกินลูก คอยกินเวลาตักแกงนะเอาจานมาโต่งแต่เบิ่งมันเป็นน้ำย่อยอยู่นี่ แม่สอนเจ้าเจ้าก็บ่เคยอันนั้นบ่เคยอันจำเจ้าค่ะ ปฏิบัตินะลูกเจ้าก็ได้ กินคอยกินคอยย่ำกินอันนั้นคอย กินข้าวกินฮีบ บ่าวตาถ้ำนะสงสัยไปเอาอัน ลูกเมื่อบ้านเมียบ่หรือใดๆบ่เข้าใจ เอ้า ลุงจีดแล้วก็เมื่อยเนาะ เอาลูกให้สองคนผัดนมจู้เพิ่นพอกเพิ่นเพิดพี่น้องก็บ่ติแล้วดอกอันนี้ ไปเฮ็ดเวียกบ่มีเงินมีคำส่งเงินไปเฮ็ดอะไร มีแต่เมื่อเอาลูกเจ้าของหั้นแหละ
มื้ออื่นไป มื้อไปโรงเรียนบ่ว่ามื้ออื่น มื้อนะ
มื้ออื่นไปโรงเรียนลูก ครูบอกบ่ได้พักเด้อเอานี่ข้าวนี่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อันท้องที่พี่เอาน้องอยู่
อืมเอาน้องคิดเองเอาน้อง เอาพี่น้องคลิปนี้อ้นกะจะลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบาย